สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาเจอกับเดียที่ช่อง Adearabitty คือแปลกตามากเพราะว่าปกติเดียไม่ได้แบบว่ามาโชว์กินหรือมากินอะไรเท่าไหร่คือช่วงกักตัวใช่ป่ะเดียก็เลยแบบอยากลองทำอะไรใหม่ๆดูบ้างอยากจะลองแบบเออรีวิวของกินบ้างค่ะวันนี้เราจะมากินให้ดูนั่นเองก็วันนี้นะคะเดียมีเป็นแบบปู แล้วก็ปูแล้วก็มีกุ้งมังกรนะคะแล้วก็มีอันเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าแบบน่าจะเป็นปูไข่แล้วแบบนึ่งนมอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้เป็นปูไข่ดองนะคะเยอะมากๆเลยก็อันนี้นะคะจากร้านนี้เดี๋ยวให้ดูนะ จากร้านหมี่มีปูนะคะก็เดี๋ยวขึ้นรายละเอียดราคาแต่ละอย่างให้ใต้วิดีโอแล้วก็ contact ให้ใต้วิดีโอเนาะเผื่อใครอยากจะไปสั่งนะคะก็เดี๋ยวเราจะมากินกันตื่นเต้นจังเลยไม่เคยทำวิดีโอแบบนี้เริ่มทำตัวไม่ถูกไม่รู้ว่าจะแบบทำอะไรก่อนอันนี้แบบเขาก็จะมีแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดมาให้ด้วยเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบเขียวๆแต่ปกติเดี๋ยวจะชอบกินน้ำจิ้มซีฟู้ดที่แบบเป็นสีส้มๆมากกว่าแต่เดี๋ยวอันนี้ต้องลองชิมว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเปิดไว้ก่อนสักกระปุกนึงเขาให้มาหลายกระปุกมากเลยอะแต่ว่าปกติเดี๋ยวกินน้ำจิ้มไม่เยอะอยู่แล้วก็อ่ะแกะกระปุกเดียวก่อนดูน่าจะอร่อยปกติเวลาเดียวกินอะไรอะเดียวจะใช้วิธีการดมกลิ่นว่าเออกลิ่นมันจะอร่อยไหมคือแบบอ่ะอันเนี้ยโอเคดมกลิ่นแล้วรู้สึกว่าใช้ได้นะอย่างแรกนะคะเดียวจะขอกินอันนี้ก่อนอันนี้เป็นปูนึ่งนมปูไข่นึ่งนมเนี่ยคือมันจะเป็นปูที่มีไข่แล้วก็จะมีแบบเขาเอาไปนึ่งนมอะไรอย่างนี้มั้งเดียวเคยกินแล้วก็ชอบดีนะมันแบบหอมๆมันๆจะแบบว่าใส่กินกับข้าวลองกินดู อืม อืมอันนี้อร่อย อันนี้แบบมันหอมมันดีอ่ะแล้วแบบมีความแบบ หอมหอมมันมันชอบชอบอันนี้ชอบให้ดูคือแบบปูเน้นเน้นไข่เน้นเน้นหรือนี่ มีการขยับมุมกล้องมาให้ใกล้นิดนึงนะคะ รู้สึกมันไกลไปอันนี้เป็นปูไข่ อืมคือตัวไข่ปูมันจะมีความแบบหนึบๆอะแล้วก็แบบแล้วแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาอร่อยกินเปล่าๆก็ได้นะแต่กินกับข้าวก็อร่อยดี ขอกินอีกคำ อืม ก็นี่นะคะกินเกือบหมดกระดองหนึ่งไปแล้วเขาเรียกกระดองวะอืมมันก็มีอีกเยอะมากๆเลยอะมีแบบส่วนที่เป็นอย่างนี้ด้วยวูอันนี้คือแบบน่ากินมากอะ อันนี้มันดูเป็นแบบ โอ้ไข่ปูเน้นๆน่ะอันนี้ดูน่ากินมากเลยมันดูเหมือนไข่มุกเหมือนอะไรไม่รู้มันดูแบบน่ากินอะเพราะปกติเดี๋ยวเป็นคนชอบกินแบบมันกุ้งมันปูไข่กุ้งไข่ปูอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเพราะว่าชอบมากๆเลยมันมันมันดีนะจะมารีวิวตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยละกัน คือเดียไม่ใช่สายรีวิวอาหารก็บอกก่อนเลยว่าแบบรีวิวไม่เก่งหรอกอันนี้มีความเปรี้ยวๆเผ็ดๆแต่รู้สึกก็แบบเปรี้ยวมันนำก่อนแล้วแบบเผ็ดมันไปปลายแต่ก็กลมกล่อมอ่ะคืออร่อยน้ำจิ้มอร่อยต่อไปจะลองอันนี้นะคะอันนี้คือมันเป็นเป็นปูแบบนี้แล้วเดียแบบลองแกะไปตัวหนึ่งเพราะว่าเดียแกะไม่เป็นเลยให้พี่การแกะให้อยากกินแต่ก็แกะไม่เป็นนี่มันเป็นปูแบบนี้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะคือแบบดูดิ ตัวเท่าหน้าแกะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่แต่ว่าน่าจะอร่อยหนึ่งอันนี้ส่วนนี้มันก็จะเป็นเหมือนแบบมันปูด้วยอ่ะคือปกติชอบกินมันปูมากเพราะว่าเวลาไปเกาหลีก็จะแบบซื้อมันปูมากินนะคะลองชิมลองชิมเปล่าๆกันดีกว่า อืมหอมอ่ะมันเค็มๆมันๆดีอ่ะแบบอร่อยอ่ะเดี๋ยวเราเอาข้าวเข้าไปแบบคลุกๆดีกว่าฟึบฟึบฟึบเอาข้าวเข้าไปคลุกในกระดองก็จะมีเสียงปอกแปกนิดนึงนะคะเพราะว่าแมวเล่นกันแล้วเดี๋ยวเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่เข้าไป แล้วก็ตักกินทั้งนี้เลย ถ้าใครชอบแบบมันปูที่แบบมีความแบบมันๆอะไรเงี้ยจะชอบแต่ว่าถ้าสมมติใครแบบไม่ชอบเลี่ยนนะก็จะแนะนำให้กินกับแบบ น้ำจิ้มซีฟู้ดราดเข้าไป อืม หืมข้างในมีแบบมันเยอะเหมือนกันเนี่ย คลุกข้าวได้หลายคำเลยอะ ต่อไปนะคะอยากลองกินอันนี้น่าจะเรียกว่าก้ามปูหรือเปล่าโอ้โหใหญ่มากเลยอ่ะอันเริ่มเลยเดี๋ยวจะลองแบบจิ้มแล้วก็กินทั้งอย่างนี้เลยนะคะไม่รู้ปกติร้านเขาจะมีแบบแกะให้ด้วยหรือเปล่าอยากให้เขาแบบมีแบบแกะเพราะว่าแกะไม่เป็น นี่ อืม หวาน คือแบบของเขาสดนะ อร่อยทุกคนเนื้อปูเน้นๆคือแบบข้างในเนี่ยต้องมีเนื้อปูเยอะแน่ๆเลยแต่แกะไม่เป็นเรากินอันที่แกะแล้วดีกว่าอย่างนี้ไม่รู้อันนี้เรียกอะไรน่าจะเป็นส่วน ส่วนก้ามมันอะ อืม อร่อยอะ มีคนอยู่หลังกล้องแล้วอยากกินมีคนน้ำลายไหลอยู่ข้างหลังกล้อง อืมอร่อยเลยอ่ะ
กินกับโค้กละ
เอาอร่อยอ่ะ น้ำจิ้มเขาแบบเผ็ดดิชอบ อืมเอาไม่ออก นอกจากคนก็แมวก็อยากกินแล้วนี่มาอันนี้ก็น่าจะเป็นปูแบบเดียวกันนะแต่แค่แบบเป็นอีกไซส์หนึ่งอันนี้ก็มีแบบมันปูอยู่ข้างในแบบเยิ้มๆเลยอะไม่รู้ส่วนนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะของปูอะแต่เดี๋ยวก็กินนะไม่รู้มันกินได้ปะ อืมแบบกรุบดีอยากลองอันนี้มากกุ้งมังกร ขออนุญาตเอาปูออกก่อน โอ้ยหนัก อันนี้เหมือนเขาจะเป็นแบบอบเนยอบกระเทียมอะไรอย่างนี้นะไม่รู้เขาอบอะไรมาบ้างอู้ เปลือกแข็งมาก มาลองมาลองอู้ ทุกคน ข้างในมันปูเยอะมากเอ้ยมันกุ้งมันกุ้ง <laughs> งงไปหมดแล้วมีแต่ปูจนงงว้าว ดูดิ ชิ้นเบ้อเร่อเลยอืม อืมอันนี้คือแบบหอมหอมเนยอ่ะคือเดียปกติชอบกินเนยอยู่แล้วขอลองกินเปล่าๆไม่มีข้าวเลยหนึ่งสองสาม อืม เต็มคำมากหิวน้ำอ่ะ เราพี่การไปซื้อโค้กนะเรานี่เนาะเดี๋ยวพอได้โค้กเราจะมาชิมปูไข่ดองกันอยากกิน ไม่ได้กินปูไข่ดองมาสักพักแล้วเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเดียไปทำหน้าอกใช่ปะแล้วก็แบบมันไม่ได้เหมาะที่จะกินของดองอะไรก็พยายามแบบไม่ค่อยกินของดอง <laughs> มีมีแมวมานั่งมองข้างๆคือกุ้งมังกรอะ texture เดี๋ยว
This is good!
ตาลุกวาวเลยนะ อุ้ยน้อง คือ texture ของกุ้งมังกรอะมันก็จะไม่เหมือนกับกุ้งแบบกุ้งแม่น้ำนะคือปกติเดียจะเป็นคนชอบกินกุ้งทะเลมากกว่าจะไม่ค่อยกินพวกแบบกุ้งแม่น้ำโดยพอรู้สึกว่าแบบ texture มันไม่ใช่อะรู้สึกว่ากุ้งทะเลมันจะเป็น texture แบบนุ่มๆเด้งๆแต่อันนี้มันจะเป็น texture ที่มีความแบบ มีความมี texture มากกว่าอธิบายไม่ถูกเหมือนกันเดียวว่าเนื้อตัวหนึ่งอ่ะมันเท่ากับแบบกุ้งแม่น้ำมาประมาณสักแบบว่าสองสามสี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยนี่โค้กเรามาแล้ว โหซ่าต่อไปเราจะมากินปูไข่ดองชิมนี่ก่อนดีกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะน้ำดองก่อนมันเป็นน่าจะดองน้ำปลา เหมือน น้ำปลาหวานเหมือนน้ำปลาอะไรสักอย่างเหมือนน้ำปลาอะไรคุ้นๆกินแล้วรู้สึกคุ้นมาก อร่อยอันนี้มันแบบเค็มๆหวานๆคือเอามากินราดข้าวเลยเนี่ยวันที่ไม่มีตังค์หรือเก็บน้ำดองเอาไว้ด้วยวันที่ไม่มีตังค์กินข้าวก็ เอามาคลุกข้าวกินอันไหนดีอันนี้ดีกว่า อันนี้ก็ละลายน้ำแข็งมาเรียบร้อยแล้วนะคะอุ้ยมันเยอะมากเลยทุกคนดูดิ ดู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  นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะ เอากินกับข้าวนี่นะอันนี้จะกินกับข้าว อืม หนึบหนึบแบบหนืดหนืดเลย
เสียดายนะมีน้ำน้ำน้ำจิ้มแบบปลาร้า
อืม ชอบกินน้ำจิ้มแบบปลาร้า นี่ให้ดู ตื้อตื้อตื้อเราจะลองกินอย่างนี้ทั้งคำเลยเราจะลองกินแบบไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ปกติอะเดี๋ยวว่ากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมันจะอร่อยมันจะมีความแบบนัวมีความเผ็ดความเค็มแต่ถ้าเนี้ยมันจะมีแค่แบบความมันๆแต่มันก็จะมีความเค็มด้วยจากการดองน้ำปลาอะไรเงี้ย
Oh yeah.
เค็มดีอะกินกับข้าวดีกว่า เขาก็จะมีแบบที่เป็นกระดองมาอันนึงใช่ป่ะแล้วก็มีแบบที่เป็นอย่างนี้อีไม่อยากเอานิ้วจุ่มเข้าไปเลยเนี่ยเห็นปะมันจะมีแบบเนี้ยเป็นตัวตัวนะอยากกินอันนี้เมื่อกี้เล็งอันนี้ไว้ ขอกินอันนี้อีกหน่อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปแล้วจะไปกินแล้วก็ไม่ถ่ายให้ทุกคนดูแล้วนะคะทุกคนก็ต้องไปอยากกินกันเอาเองใครถ้าดูตอนกลางคืนนั่นแหละมาม่งมาม่าเอาเอามากินไปก่อนเพราะว่าเดียก็เป็นประจำอะเวลาดูคนอื่นใช่ป่ะก็จะแบบ อยากกิน ก็จะต้องกินมาม่าให้มีผู้ช่วย <laughs> เอ เอส เอ็ม อาร์ นี่ เห็นไหมอุ้ยหกอันนี้เป็นแบบไข่เราจะจิ้มเข้าไปแล้วเราก็จะ กินเข้าไปเลย มีคนอยากกินอ่ะ อืมอร่อย อืม คือตรงนี้มันก็มีทั้งไข่แล้วก็มีความแบบ เหมือนมันปูด้วยอ่ะ ไหน นี่ ดึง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  อืม เราไปทำข้าวผัดปูเนาะ อืม พอแล้วดีกว่าทุกคนนี่แหละก็เป็นครั้งแรกของการมาเขาเรียกว่าอะไรเรียกว่า cast food ได้ป่ะแบบว่าเหมือน cast เกมอย่างเงี้ยแต่เรามา cast กินให้ดูอะไม่รู้เขาเรียกอะไรปกติเดี๋ยวก็ดูแต่เดี๋ยวก็ไม่รู้หรอกว่าเรียกอะไรเพราะว่าเดี๋ยวก็ดูบ้างเป็นครั้งคราวเพราะว่าดูบ่อยไม่ได้เดี๋ยวหิวก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันหวังว่าทุกคนจะชอบจริงเพราะว่าขออภัยถ้าสมมติว่าเดียเป็นคนแบบกินอะไรดูไม่อร่อยคือปกติเดียเป็นคนกินอะไรจะดูไม่อร่อยจะดูแบบดูเหมือนโดนบังคับมากินแต่จริงก็คือแบบต่อให้อร่อยหน้าก็จะดูเหมือนแบบอย่างเงี้ยก็ยังไงวันนี้เดียไปก่อนนะคะบ๊ายบายถ้าใครชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กันเยอะนะคะเผื่อเดียจะได้มาทำอีกนะไปแล้วบ๊ายบาย